สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับติ๊กมาที่ห้างไอ้สมบูรณ์แห่งกำนะครับ เด้อนี่นะครับ ยามแม่ตอนเที่ยง อยากกินอะไรอย่างเผ็ดๆฮ้อนๆหรือเอาเนี้ยเฮ้ยเจ๊เห็นเนี้ยส้มตำ <laughs> เส้นไอ้สมบูรณ์นี่นะครับแปลงรอบ ดัก ป่า จะเอาป่า น้อยปลาเสด็จไว้ปักเบ็ด <laughs> เอานี่ใจสองหูเลยทูอินวัน <laughs> จะหลอดไปไหนนี่ <laughs> เอาดิยกจับมาแล้วโอ้ให้สมบูรณ์นี่สุดยอดแล้วครับน้ำผ่านตัวเป็นปื้น บรรยากาศดี
ยิ้มชิมบ่
<laughs> ตั้งไปเหมือนเราไปก่ะ
จีนนี่จีน
ปลานี่นะครับเก่งใส่นอส้ม <laughs> โอ้ดีจะ อย่างปิ้งก็ทอดก็ได้เนาะ ซื้อหมูมาไปทอดดีกว่าง่ายดิแต่ย่างถ้าปิ้งนี่คงไม่ได้กินนะครับเหมือนโต๊ะนี่ บ่าย 3มันนะ <laughs> ส่วนใหญ่นี่สารจำนะครับเนาะยายเนาะ
จำ
จำหรือยอนะครับ ต้องสารเอง
สานเองจังได้มัก
<laughs> กี่ซอกครับนี่
สี่ศอก
กี่ซอกแบบมัน
เอาพ่อลงห้องยัง
อ๋อลงห้องนี่นะครับ บรรยากาศน้ำไหลผ่านเย็นสบาย
โอ้
น่า
นึกว่ากำขวดเรา
หายากนะครับบรรยากาศแบบนี้
กำเครื่องปรุงทุกมื้อนี่
ฮะ
เมื่อกำขวดเรานี่กำเครื่องปรุง
<laughs> เออ อุดีมากะอุดีมากหมูป่ะไอ้ก้อนมาเถอะ โอ้นี่ผมมักสักหน่อยเนาะซับก๋วยเตี๋ยวแล้วแหละนี่
กะมักความเมียบ่
<laughs> โอ้นี่ปูนาต้มครับบรรยากาศมันต้องซื้อนะครับหาได้ตามม้วนตรงหนูนาเนี่ยครับ ผักบุ้งสักให้ก้อนมักขนาดนี้ <laughs> อันนี้ก็ปล่อยป่าสักป่าป่านะครับนี่นะ ก็กินกระตำก๋วยเตี๋ยวมันบ่ล้ำเนาะ <coughs> เอาหมูมาทอดเลย <coughs> ครับ ดีมันปวดครัวนะก้อนมันอยู่ <laughs> มักซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะครับ <coughs> จิ้มหมดเหรอของลูกอีสานแล้วอ่ะ
ในรถเหมือนกันนะ
<laughs> จะได้ไหม นะแซ่บก็
จังหวะ
ช่างว่า น้ำปลาร้า
ป้าชิมบ่
วันนี้เป็นไอ้อีสานมันออกมาฝาก รสชาติจะได้หูปลาเฮ้
ใช่หน่อยเข้มหน่อยบ่ใช่หน่อยเข้มหน่อย
แต่บ่แซ่บอยู่เด้อล่ะ เอากัน
เดี๋ยวมบ่
หมดเลย เออนะเอาให้กิน เอาไปที่รถไปเดี๋ยวจะเสียได้
แจกพร้อมแล้ว ก็หาของใส่
<laughs> เออ
หน่อยตอนหน่อยในนั้นอุ้ยมันก็แข็งตัว
บรรยากาศดีแต่ วันนี้บอกว่าแดดนะ
เรามันก็ว่าอยู่
ครึ้มๆนะครับ
ว่านี่มันแข็งกันเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวก็อย่างก้านะครับนี่นะครับปลูกไว้หมดไม่สมบูรณ์ปน พริก กะเพราทุกอย่างเนาะ ครับ ต้องได้ไปกาดนะครับอยู่นี่ นะผงก่อนทอด ขาดที่อุ่นได้แล้วนี่เนาะดูดี ซีอิ๊วขาวพอละเนาะ
พอละ
เอา มักไว้ กำทอดเลย ใส่น้ำมันออกเลย มาดูเจ๊เทียนตำส้มตำดีกว่า
ทอดหมูก่อน
ตำก๋วยเตี๋ยวฮะ
ทอดหมูไก่สุกก่อน
อ๋อโดนหมูไก่ไม่จากอันนี้ <laughs> โดนหมูไก่ซุกกันวะ
ขายเครื่อง
คณะติดล้อ เดี๋ยวจะไปแอนพออันนั้นก็บอก รอบนี้ก็ใส่ไว้เนาะ ไป เอ้ยเอาเครื่องมาเอ้ย เดินไหมกะ เดินไหมกะ เดี๋ยวไปพอรอบที่วุ้นใส่ไว้กันนะครับ
ไปแล้วผมคุ้มที่นั้น
หน้านี่ไม่ได้นะครับ
นี่ตัดนะ
เข้าไอ้สมบูรณ์ก็จัดงานมันน้ำมาขนาดมันลุ้นนะครับนี่นะ นี่เป็นแม่น้ำเครือนะครับ ปีนี้ก็เต็มฟังกันแต่แห่คงตอดมาได้กันแล้วเนาะป่าก็บอกค่อยมีตอนไหน เพราะตั้งปืนเป็นหญ้าหมดนะครับตอนที่น้ำมันแห้งนะครับ ไอ้ ลกจำ <laughs> สะดุ้ง ครับ <laughs> ยายส่องไปอันนั้นแก พอหลอกไปใส่ไว้
ลงจะได้เอาไปอยู่เปื้อนวุ่น ใจแล้วป่ากัน เกิด
โอ้เล็กนั่นละเนาะ
จมหมดอ่ะ
อ๋อใส่นี่มีหลังแก
ฮะ
ใส่เงี้ยเนาะให้ใส่ไซนี่เนาะ
ที่จริงมันต้อง ใส่ก้นโพสัก3 วันก็ใจก็ได้
อ๋อ เนาะ ว่าอย่างนะ
ไปอย่างห้อง
ดูด <laughs> ดูดกระปู
ดู อย่างมันเนาะ
นี่ เป็นยัง
ว่าได้ปลากดตัวใหญ่เลยนี่นะปลากดอ่ะ
ฟังปุ้นลังครับ <laughs> นักเซฟ <laughs> ไอ้ว่าย้ายไปลกจำเลยครับยกยอฝีนี่ไม่ได้ถ่ายทำสักเดียวนะครับ ดักรถปากโตนี่ย้ายเนาะ
ตอนนั้นนะ เกินนี่เหรอ
ครับ อ๋อเกินกว่าเอ็นเนาะ
เออเกินเนี่ยป่ามันลงมา
อันนี้มันหนาวแต่เดิมเนาะ
นะ
ถ้าหนาวในป่ามันจะล่อง
ยังมาหนาวเตียวลูก
หนาวในป่าจะล่องจะลงแล้วครับ
เออทำน้อยก่อน
จะออกตรงหมดครับ อันนี้มันอยู่กลางตรง
น้อยเนี่ยหนาวอะ
เสด็จหน่อย
น้อยอะ
หมอ
แต่สมอ
ครับ เอาไว้เป็นเหยื่อไซเบสนะยายเนาะ <laughs> เอาท่าครับเก็บบรรยากาศภาพรวมนะครับ เดี๋ยวจะไปขอเจเทียนส้มตามส้มก่อนนะครับ
เอาอย่างนี้ไว้วะ นี่พ่อไปซอยเลยปากกานี่ ไปเลย
โอ้โหนี่คุ้มกัน โอ้โหหม้อละหม้อละ
ทุกอย่างใส่ถุงซื้อบ้านอะไรเนี่ย
กินกับข้าวตอน <laughs> เสร็จดูวิ่งบ้านล่ะ <laughs> กลับยาคัดเจียอุ้ยมันส้มปลากะ
หาแล้วมันบอกผมเอาอยู่
ฮะ <laughs> ดู
ไอ้บอกไม่ต้องหาน้ำมัน
โอ้กินส้มตำไอ้ <laughs> จะฆ่าเชื้ออยู่กะ มาเทียนจะตำแล้วเอานี่ใจพริกอย่าง
พริกแดงเนี่ยค่ะ
โอ้แดจากสวน
เผ็ดแท้จ้ะ
<laughs> ตำจนทุ่งสะเทือนเป็นว่า <laughs>
เนื้อเสีย
โอ้นี่มันอยู่ใกล้น้ำเนาะเย็นอยู่ อากาศ สบายสบายครับ นี่สูตรนี่บ่ยุ่งยาก
สุด
<laughs>
เขาเอิ้นห้องหยังป้า ตำบดตำยาก
ใส่
ตำยากสมัยเก่า
ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเข้าไป แล้วก็ส้มเห็นน้อย
ตำสมัยใหม่
เปลือกมะนาวเห็นน้อย
บ้านล่ำจ้ะ
เนาะ นี่ตามแบบธรรมชาติที่สุดอะมันมีเครื่องอย่างใส่นัก
ตำแบบพ่อแบบแม่สมัยโบราณ
อ๋อครับ
ห้องตำอดตำยากว่ะ
ป้าในสายตาดีอยู่เนาะ สายเนได้ไหม
ใส่แว่นเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าใส่แว่นแต่ว่าเห็นหง
ครับเห็นหงหน่อยเนาะ
จากลำกอ
อันนี้อย่างนี้
ผงนัว
ผงนัวไง น้ำปลาหอมๆนะครับนี่
ใส่หลายแซ่บ
อุ้ยมักอ่ะมา
มักตัวหรือมักน้ำ
ใส่ทั้งตัวเลย หอมแท้
เค็มไหมเนาะ เอานัก
เกลือเขาจะใส่แต่เนาะ นี่ครับ เราอยากกินข้าวตอนเลย
มาลูกมาขอนแก่นกันตะบาดจะได้
เก้มหูนะ ไอ้เขาคือกี้ บอกว่ามาจากอีสานว่ะ เขาถามต้นตำรับเป็นญี่ปุ่น ปลา
เก่าเนาะ ชิมพอแล้ว คือหอดกิ๊กแล้วนะ กิ๊กเรา ขาดยังเลยนะ ไม่ใช่ผมหน่อยเนาะ
อ่ะ ปลา หลายสูตร โอ้ ธรรมชาติสุดยอด ต้องมีเครื่องปรุงแต่งอย่างนัก เน้นเลยน้ำปลาร้ากับรสผงนัว <laughs> ใส่หลายเล่าหลาย
โอ้ยเขาไทยคลิปอันซุ่มนี่นะ
ครับ
ประเทศลาวเนี่ย
ครับ
ว้าใส่คักใส่แหน่อีหลีเด้อ
นี่นะครับเป็น อะไรก็
ผมเสียบน้ำ
ผักกระเฉดนะครับผักบุ้งเหรอ
บุ้งยังไม่ได้เก็บ
เอาหยอดผักบุ้งอยู่นี่ได้เลยครับนี่หยอดอ้วนๆทั้งนั้นนะครับ กับผักบุ้งหยอดผักบุ้งเป็นลำ แซ่บเป็นแต่แซ่บ เอาพอ จับพอดี โอ้ได้ละอุด ต้องกรอบลำ โอ้ กระตักใส่กระชอนนั่นกะไอ้ง่ายจะตาย
มาบัด
มาสมมติกินข้าวเดี๋ยวทุกเตะมันจะจางไงก่อน
หมกปลา
อ๋อนี่หมกป่า นี่ หลากหลายเมนู โอ้นี่ปูต้มครับปลาถั่วเมนู
อันนี้ลาบคั่ว
โอ้ไม่ลาบคั่วพุ่น
ปลาโต้หลายแถว
มันจะแซ่บเนาะ เมนูกินต่างตรงต่างน้านะครับ ได้หมูทอดมาสนับสนุนให้น้อยก็โอเค
นี่เออคนกับเขา
อ่ะคนเข้า ดี
ก็สิลงเตีย
มันคือมาหลายจะบาท
เข้า ครับ
ขอพัก
มานะครับเมื่อ FC ครับมากินข้าวกันตรงกันนั้นด้วยกัน <laughs> ลำแน่นอน
เมานะกินผมไปพูดอยู่นะ หาผู้ลองคิดอยู่นะ
ก็
โอ้โห ห้องผมบ้านว่ะไปอ่ะ
ใส่กล่องท่านกะ
ใส่บ่ใส่อันนั้น
พูดเอาเบิด
<laughs> ไม่ได้กินว่าหน้าอุ้ยกินข้าวเมื่อละ กินอย่างกับส้มตำ
จัง
จักแล้วดังไหม
โอ้ประจำกินมาแล้วเพชร กินไปเลย
ก็ไม่ดัง
<laughs> อุ้ยมาเลยอุ้ย เมนูเป็นอย่างเดียวคือลำหมักครับสำหรับ
ผมกินไปให้อุ๋ยมันปีกิน
ปูต้ม โอ้กินมัน ดู เพิ่งเลยเนาะอยู่ตรงอยู่หน้ากินเนื้ออาหารแบบนี้ครับเข้าไปที่อีก
จำลอง
เก็บบรรยากาศมันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่คนไหม กินข้าวไหมพ่อ
เฮ็ดหลานซื้อบ้างสิวะ
ค่อยนะตอนนี้มันตรงนี้สติอยู่ <laughs> เอามาเป็นแบบเขานี่มันเหลือหัวแตกไง
หมดนะ
ใจมากเลยนี่เห็นบ่
บ่ละ
ผู้ทรงซึนๆหน้าซึนๆ
ใส่ไม่เสียเงินหยังในรถก็มี
แม่กินส้มตำเนี่ยมอกฮะอุ้ย
ครับ ลาก่อน
ทำอะไรเนี่ย
พักบักเก่งกินกะจี้เนี่ย
กินก็ มัก
เอาไว้เขากินผักบ่
กินอะไรมักก็
ทั้งของเจ้
ผมก็เริ่มเศร้าออกแล้วเริ่มแดงแล้วบัด
ลืมไหม เดี๋ยวตัดผมไปเนอะ ปลูกกันเนาะปลูกกันตัด ลูกใหม่มาละ ตัดจะย่อมพ่อม เอาทรงอุดีนี่ สกินเฮดเลยก็ได้ ครับ
กินยกต้มบวชใหม่
นี่ป่ะ โอ้เข้าหน่อยเลยว่ะ
ทำไงนี่เหรอ
อุดีตึกไงแล้วหยุ่มอิ่มซ้ำเดียว
โอ้ซ้ำเปลี่ยนนะพี่ งานตัวมาสาว หาไปโรงพยาบาลเลยผมก็ กินข้าวแกงกันเนี่ย
เข้าใกล้กัน ผมกำวะ
ผมป๊อพี่
เอาก็อ่านก็กินข้าวลำแล้วก็ลำตัวนะอ่ะใส่ข้าวกำยังไง
อย่างว่าคุยกันเรื่องนั้น
เจ็บเสียครับ
กินที่หมูทอดเลย นี่ขอบคุณเจเทียนนะครับเด้อครับ <coughs> ตำส้มเพื่อกินล้ำนี่3 โลกเลย <laughs> เข้าอิ่มขนาด มากินอยู่กลางตรงกลางน้ำนี่นะครับ สุดยอด โดยเฉพาะหมูทอด <laughs>
กล้าจะเบียร์อยู่
ครับอันนี้ก็เอาบรรยากาศนะครับ การ ตำตรงตำนามาฝากนะครับเนาะเดี๋ยวจะมีเห็นหลายๆคลิปอยู่นะครับที่เขาจะมาทำกันที่นี่ <laughs> ต้องหาเมนูก่อน อันนี้ก็เป็นเมตอนเนาะช่วงเย็นจะมีภารกิจติดงานขาวดำ
ต้นเอาปีเอ็มเต็มแพ็คกัน
ฮะ <laughs> น้องหวานครับ ก้อนเขาว่าจะวางแผนกันว่าอุ้ยแต่งตัวรอนี่ใจอย่างจะขึ้นดอยนะครับ <laughs>
หัวยุ่ง
จะไปพออันอะไรก็รถด่วนว่ามันออกหรือยังถ้าออกเขาจะไปนัดไอ้เพชรนะครับในสาย ไปถ่ายทำกันที่บนดอยบนนะครับ จะไปแนะนำวิธีการหานะครับโอเคนะครับคุณสมบูรณ์ที่เนอร์นะครับน้องเบา ถึง อุดดีนะครับ แล้วก็อุ๋ยมุไซเขา ครับคลิปหน้าไม่อย่างนั้นนะก็คอยติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจชีวิตคนมานอกกับทีมงานนะครับแล้วคลิปหน้าเราป้ากันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีอีกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ